ชอบอยู่กับทีมงานชอบอยู่กับผู้กำกับชอบอยู่กับเพื่อนนักแสดง เขาอยากกลับมาเล่นละคร
อืมเห็นเห็นว่าเขาเวลาเขาอยู่กับเพื่อนๆเขาชอบถามเพื่อนๆว่ารักเขาไหมทำไมเขาถึงชอบถามอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไม
มันเป็นคนขี้น้อยใจครับ
อืม
มันเป็นคนขี้น้อยใจแซวนิดแซวหน่อยก็น้อยใจ
อืม
มันก็เลยจะชอบถามว่าแบบมึงรักกูเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมันมันเป็นคนขี้น้อยใจมันก็มันเหมือนเป็นการแซวกันเล่น
อ่า
มากกว่า
แล้วอยากบอกอะไรเขาหน่อยไหมคะเพื่อนรักแหละ
อยู่ต่อหน้าเคยบอกรักเพื่อนคนนี้ไหมเวลาที่เขา
อืม
จำได้ว่า
ถาม
เคยเคยก็ก็เคยตอนที่มันถามเนี่ยแหละมึงรักกูป่ะบอกเออกูรักมึงคือก็รักมันจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่อยากไม่อยากให้มันไปเร็วขนาดนี้น่าจะอยู่มีเวลาร่วมกันอีกหน่อยก็ยังดี
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้คือขอให้เพื่อนแบบขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วก็คอยมองลงมาแล้วกันชีวิตเราก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เข้าวงการผ่านทุกข์ผ่านสุขสนุกสนานกันมาแบบเรียกว่าเต็มที่แล้ววันนี้ต่างคนต่างมีชีวิตแต่ทุกคนคำว่าเพื่อนก็คือเพื่อน
ค่ะ
ยังไงยังไงก็ก็รักมันมากๆครับแล้วพยายามจะมาหามันทุกวันพยายามจะคิดถึงตลอด
คือคนรักอ๋อมเยอะมากที่เราเห็นมาสี่วันตลอดเวลาที่ผ่านมาความรักที่คนมีให้อ๋อมส่งผ่านมาถึงครอบครัวด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องสาวภรรยา
นั่นคือเรื่องน่ายินดีมากๆครับที่พ่อกับแม่แล้วก็ทั้งภรรยาอ๋อมดาเลียแล้วก็น้องสาววันนี้เขาได้เห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยคนรักอ๋อมเยอะมากๆมากๆแบบมากจริงๆครับผมว่านั่นก็คือสิ่งที่ยังทำให้เขายิ้มได้ว่าแบบลูกเขาน่ารักขนาดไหน
เล่าในฐานะเพื่อนอ่า ค่ะ อืมอย่าง
อย่างอย่างล่าสุดพี่เชนเองก็ได้ไปทานข้าวพี่กันก็ได้มีการโพสต์ถึงพี่อ๋อมเหมือนกัน
คือผมกับกันเนี่ยหรือแม้กระทั่งกับกับอ๋อมอาจจะได้เจอมากกว่ากันด้วยซ้ำเพราะว่ากันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ากันเขางานยุ่งพอสมควรแต่ทุกครั้งที่เราเจอกันมันมันไม่เหมือนคนโตแล้วมาคุยกันอ่ะมันเหมือนเด็กคนหนึ่งที่แบบเพิ่งเข้าวงการอ่ะแล้วก็มีผู้กำกับคนหนึ่งที่กำกับผมเรื่องแรกในชีวิตก็คือพี่ปามานั่งอยู่ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยกันมันมันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วที่เรานั่งคุยกันแล้วเราก็เลยแบบอยากให้อ๋อมเขาอยู่ด้วยนะตอนนั้นเราไม่รู้หรอกเขาอยู่ไม่อยู่แต่ว่าเราก็อยากให้เขามานั่งอยู่ข้างๆเราฟังเรื่องที่เราคุยเราคุยเรื่องเขาเราคุยเรื่องสมัยเด็กที่เราพบเจอกันมาอะไรเงี้ยครับ
ฝันถึงอ๋อมบ้างไหมคะสามสี่วันมานี้
ผม ผมไม่ไม่ได้เป็นคนมีเซนส์มีอะไรเรื่องพวกนี้แต่ว่าแบบถามมีคนถามว่ากลัวไหมมาหามามามาได้เลยครับมาได้เลยครับ
อืม
แต่อย่ามาแบบน่ากลัวขอแค่นั้น
อ่ะ อันนี้บอกไว้ก่อน
ได้เคาะบอกมันไปแล้ว
<laughs> โอเคขอบคุณนะคะ
เออ โอเค
ขอบคุณครับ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 
เชนขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะ